ก็ยังว่านะครับ ชีวิตต่างก็ต้องเดินทาง ในที่สุดเราก็ต้องเดินทางมาถึงช่วงที่มันตัดกันในระยะเวลาหนึ่ง สำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่แดนไกล เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสร่ำลากันซึ่งหน้า ผมก็แค่อยาก ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฝันให้ไกล บินให้สูง จนกว่าจะถึงวันที่เราได้พบกันใหม่อีกครั้ง
All the faces flashing by, said hello, we've said goodbye. Maybe we'll meet up again in love next life. No one said it'd be easy, but I never dreamed it would turn out like this. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows. Live for today and own your mistakes. Remember that all your cuts and scars revealed the way. The world is alive, even though I'm losing time. I'm so lucky that I found my path back to you. All the faces flashing by, said hello, we say goodbye. Maybe we meet up again in the next life. No one said it'd be easy, but I never dreamed it would turn out like this. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where we're heading to. Nobody knows.
Who will win or lose? Yeah, nobody knows where all the years go. Where all the years go. Unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Where all the years go. Unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows.
นี่ถ้าเกิดว่าเราจบไปอ่ะ เรายังจะสนิทกันเหมือนเดิมอยู่ปะวะ
เฮ้พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส
รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็
เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิมก็แค่เพื่อนกัน
อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่ อาจจะมีผิดพลั้งในความไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งกันไป
มิตรภาพไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดิน ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปัน กลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกัน
แม้ว่าวันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไป ขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจ
เพื่อนก็คือเพื่อนไม่ต้องมากเรื่องคำว่ามิตรภาพคงอยู่ในสายเลือดหากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิม
เพราะว่าเพื่อนกัน น ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
ช่วงเวลาที่ดีฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาไม่ดีขอให้รู้ว่าเธอยังมีฉัน
ช่วงเวลาที่ดีฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกัน
เธอจะยังสำคัญเสมอ
เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม
ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน ทุกๆความสัมพันธ์ไม่มีวันจะลบเลือน เราคือเพื่อนกัน
สวัสดีครับเพื่อนๆห้องสี่ทุกคนครับ ผมธนกิจทวีเนครับ หรือว่า ทีมนั่นแหละครับ ก็คือ ขอ อวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในอนาคตกับเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะครับ ไม่ว่า จะตัดสินใจเลือกอะไรไปแล้ว ก็ขอให้คิดว่า นี่แหละคือชะตาที่ ชีวิตกำหนดไว้ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับว่า เรียนนี้ จบไปจะมีงานทำไหม มีแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตรงสายหรือไม่ตรงสายแต่ว่ามีแน่นอนครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนเลยนะครับ ในห้องที่แบบคอยช่วยแล้วก็คอยสนับสนุน ตลอดมานะครับ ก็ขอให้เจอเพื่อนๆในอนาคตที่น่ารักนะครับ แล้วก็ฝากถึง แก๊งโรเรือนะครับ ถึงพวกมึงจะแกล้งกูบ่อยแต่ก็ รักพวกมึงทุกคนนะเว้ย ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่กันมาตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 ขอให้เพื่อนๆมีความสุขและ อนาคตและขอให้เพื่อนประสบความสำเร็จในอนาคตด้วยครับบ๊ายบาย
ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในรั้วมหาลัย แล้วก็มีความสุขมากๆติดมหาลัยในฝันนะครับ ไว้เจอกัน
สวัสดีเพื่อนห้องสี่ทุกคน วันนี้พิมพ์จะเล่าความรู้สึกเมื่ออยู่ด้วยกันมา3 ปี อีกไม่นานเราต้องแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วนะ ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ขอบคุณที่คอยรับฟังปัญหา ขอให้หลังจากนี้เพื่อนห้องสี่ทุกคน โชคดี เจอแต่คนดีๆ เจอสังคมดีๆ เป็นที่รักของทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะเพื่อน รักเพื่อนห้องสี่ทุกคนนะ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนสำหรับ 3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เราเข้า มาตั้งแต่ม.4 ยันม.6 ตอนนี้ หรือเพื่อนบางคนอยู่ตั้งแต่ม.1 ยันม.6 ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยให้คุ้ม มีความสุขกับทุกๆวัน แล้วก็ขอให้ ได้เจอเพื่อนที่ดีสังคมที่ดี แล้วก็ จบมหาลัยไป มีการงานที่ดี
ไงทุกคน เราอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนตั้งแต่ที่อยู่กันมาตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 หรือว่าก็อยู่ตั้งแต่ม.1 เลยก็ได้ครับ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันมา อยู่ทุกๆสุขกันมา แล้วก็ช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของกิจกรรมของโรงเรียนขอบคุณทุกคนมาก และหลังจากนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและขอมีแต่ความสุขเข้ามาชีวิตของทุกคนครับ บ๊ายบาย
ดีครับเพื่อนๆทุกคนเราก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าเราขอบคุณมากที่เราได้มาเจอกันถึงวันนี้ ที่เราคอย support กันคอยเล่นด้วยกันคอยสนุกด้วยกันคอยเฮฮาด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมมากันในวันที่ 9 ธันวาด้วยนะ บ๊ายบาย
ก็คืออยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้วนะเพื่อนปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายเป็น อาทิตย์ใกล้สุดท้ายแล้วแหละอยากจะบอกมึงว่ากูรักพวกมึงมากๆนะเว้ยถึงว่าจะมีทะเลาะกันหรือว่าอะไรกันแต่เราก็คือเพื่อนเว้ยบางคนนะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ม.1 เนาะแต่อย่างกูเนี่ยขึ้นม.4 มาก็มาคนเดียวมาห้อง5คนเดียวแล้วก็มาเจอพวกมึงเนี่ยที่ห้อง6/4อย่างเงี้ย กูอยากจะบอกว่ากูรักมึงมากๆแล้วก็ขอให้มึงมีความสุขมากๆติดมหาลัยที่หวังทุกคนนะเว้ยแล้วก็ ขอให้มึงเจอมิตรมหาลัยที่ดี นะเพื่อนแล้วก่อนจะจากกันนะกูมีอะไรมาบอกเว้ย เพื่อนวันนี้วันพรุ่งนี้ก็คือเพื่อนเปลี่ยนวันเดือนคำว่าเพื่อนเปลี่ยนตรงไหนถึงห่างตัวแต่ว่ารักไม่ห่างใจถึงอยู่ไกลแต่หัวใจอยู่ที่เดิมนะเพื่อนฝากไว้แค่นี้นะเพื่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับวัยรุ่น ผมเตชะพลรู้อยู่ชื่อนี้ไม่มีเสีย ไม่พูดเยอะว่ะเจ็บคอ รักเสมอ6/4รู้เรื่อง
ก็ความรู้สึกก็ ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับ จะจบกันแล้วก็ขอให้จบไปพร้อมกันไม่โกรธเคืองอะไรกัน แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตมหาลัยนะครับ ไว้เจอกันครับ
ครับวันนี้จะมาพูดความในใจนะครับตลอด3 ปีที่ผ่านมา
อยากจะขอโทษเพื่อนๆนะครับ เรื่อง ในห้องแล้วก็ ทุกอย่างที่เสียงดังอาจจะมีคำพูด ที่พูดกระทบจิตใจเพื่อนบ้างหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ก็ตามนะครับ ก็ เพื่อนเรียนมหาลัยก็สู้ๆนะครับตั้งใจเรียน ถ้า มีอะไรก็โทรหาเราได้ตลอดนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เป็นวันดีที่ผมจะมาขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอมา ถึงแม้ว่าทุกคนจะต้องไปต่อในเส้นทางของตัวเอง แต่ผมก็ขอเก็บความทรงจำต่างๆ เอาไว้ตลอดไป ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณตลอด 3 ปีที่อยู่กันเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ ขอบคุณที่คอย support ซึ่งกันและกัน แล้วก็ มีความสุขมากที่ได้อยู่ร่วมกัน ถึงบางครั้งจะมีโกรธมีเกลียดกันบ้าง แต่ขอให้เป็น อดีตแล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขด้วยกันและกันและกันและกัน แล้วก็ ขอให้ทุกคน มีว่าอะไรที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มีครอบครัวที่มีความสุขครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ขอขอบคุณเพื่อนนะ ที่อยู่ด้วยกันมา3 ปีนี้ ที่คอยให้ลอกข้อสอบต่างๆอะไรลอกการบ้านในตอนเช้าอะขอบคุณมากเว้ย ถ้าไม่ได้เพื่อนนะ คงไม่จบหรอก
วันนี้เพื่อนๆอีกไม่กี่วันเราก็จะจบกันแล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ สมหวังกับเส้นทางที่เลือก ขอให้ชีวิตมหาลัยมีความสุขมากๆแล้วก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ
ขอบคุณทุกคนครับ3 ปีที่ผ่านมา ถ้าทำอะไรไม่ดีหรือพูดอะไรไปก็ขอโทษนะครับ แต่มันชอบเป็นคนมากวนตีนกวนประสาท ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย
ครับความในใจของผมตลอด 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ คอยสนับสนุนแล้วก็ฝ่าฟันปัญหาต่างๆมาโดยตลอดครับ โดยเฉพาะในช่วง เข้าค่ายรอๆนะครับของปี 2 ปี 3 นะครับ ที่ทุกคนฝ่าฟันมาอย่างยากลำบากนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับ ครับ
ไงเพื่อนทุกคนถ้าเกิดนับวันที่ลงคลิปเนี่ยก็อีก7 วันเองนะเว้ยจะจบกันแล้วอะเราผ่านอะไรกันมาเยอะเลยเว้ยไม่ได้งานกีฬาสีงานกลุ่มงานห้องงานขายของ คือมันสนุกมากเลยเว้ยแต่ว่าถึงแม้มันจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่เราอยากให้อภัยกันมันจะจบกันแล้วเว้ย ชีวิตมหาลัยมันก็ไม่ค่อยใจดีกับเราเท่าไหร่อ่ะ เราก็อยากให้ทุกคนโชคดีนะเว้ยดูแลชีวิตดูแลตัวเองกันด้วยนะ โชคดีทุกคน
นะวันนี้จะมาพูดความสัมพันธ์ภายในใจนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดทั้ง3 ปีแล้วก็ อยู่ด้วยกันมานะครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะ และที่ยังไม่ได้มหาลัยก็ ขอให้ได้มหาลัยที่หวังนะครับ แล้วก็ ใครที่ได้แล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ มีอะไรก็โทรมาหาได้ตลอดครับ หาได้ตลอด
ก็ต้องขอไหว้ทุกคนไว้ก่อนเลย เพื่อเป็นการขอบคุณและขอโทษทุกคนอาจจะมีเรื่องผิดใจกันบ้าง เรื่องที่แบ่งปันกันอะไรกัน ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ประสบการณ์ย่อมดีอยู่แล้ว ประสบการณ์นั้นดีเสมอ มีประสบการณ์ดีกว่าไม่มีประสบการณ์ ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีประสบการณ์ที่ดีต่อไปในอนาคตถึงไม่ดีก็ขอให้ผ่านมันไปได้ สวัสดีครับ
ขอบคุณพวกมึงนะที่ทำให้รู้ว่าชีวิตม.ปลายอ่ะสนุกสุดแล้วเว้ย แบบมีเพื่อนดีๆอย่างพวกมึงอ่ะกูโคตรภูมิใจเลยว่ะ โชคดีเพื่อน
สวัสดีครับผมนายภูริเดช อมสินนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่23ชื่อเล่นชื่อแก๊งนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับความประทับใจที่มีต่อเพื่อนในห้องนะครับ อยากจะบอกว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในห้องมากที่คอยช่วยเหลือกันตลอดคอย support กันตลอดนะครับ บางทีก็มีแบบไม่ชอบใจกันบ้าง ก็ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยากจะบอกว่ารักเพื่อนทุกคนเสมอนะครับ บ๊ายบายครับ
ถ้าขี้วีนใส่ใครหรือโมโหใส่ใครก็ขอโทษด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ชื่อเปียกเนาะชื่อข้าวฟ่างเนาะ
โชคดีนะทุกคน
จบแล้วนะเพื่อนทุกคนขอบคุณระยะเวลาทั้งหมด3 ปีมากๆเพื่อนทุกคนดีมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือกันมาตลอดนะแล้วก็อะไรที่เราเคยพูดไม่ดีหรือว่าทำไม่ดีใส่ก็ขอโทษนะขอให้เพื่อนๆได้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างแล้วก็ขอให้ในอนาคตได้มาเจอกันอีกแล้วก็ขอให้วันนั้นเพื่อนๆอ่ะประสบความสำเร็จมีทุกอย่างเลยนะเรารักเพื่อนๆทุกคนมากขอบคุณที่ทำให้เราอ่ะ มีความสุขได้ขนาดนี้
ไว้เจอกันพวก
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า จะจบแล้วก็ขอบคุณ3 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข
ก็อยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ความทรงจำที่ดีที่คอยช่วยเหลือกันตลอดก็ ขอให้ทุกคนโชคดี
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นเพื่อนกันมา3 ปี อยู่ด้วยกันทั้งวันที่แย่และวันที่ดี แล้วก็คอยทำอะไรแปลกๆด้วยกัน คอยอยู่ด้วยกันเวลาที่เครียดหรือว่ากังวลเรื่องมหาลัย ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับทุกคนมากๆ
ขอบคุณตลอดเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีแล้วก็ได้เข้ามหาลัยที่ตั้งใจไว้นะคะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา3 ปี เวลามีคนมาขอให้เราช่วยทำงานหรือว่าให้ทำงานให้อ่ะ จริงๆไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนหรอก คือที่ทำไปอ่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนอ่ะ จบไปพร้อมกัน ไม่อยากให้ทิ้งใครไว้คนใดคนหนึ่งไว้ข้างหลัง แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอให้ทุกคนเติบโตไป เป็นตัวของตัวเอง ได้ใช้ชีวิตในที่ตัวเองอยากเป็น ไม่ว่าความฝันตอนนี้หรือว่าในอนาคตมันจะไม่เหมือนกันอะแต่ก็ขอให้มีความสุขในชีวิตทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข สุดท้าย ก็ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากถ้าเห็นอะไรในคลิปก็ไม่ต้องพูดนะ
อยากบอกว่าที่อยู่ห้องสี่สนุกมากๆไม่ว่าจะเรียนหรืองาน
กีฬาสีงานห้องหรืองานอะไร เราก็ช่วยเหลือกันตลอดแต่ว่า มันก็มีปะทะกันบ้างเพราะว่า ด้วยความที่ความคิดหลายๆคนอยู่แบบเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะอย่างที่แบบเราจะตีกัน หรือว่าไม่เข้าใจกันแต่ว่าเราก็ แก้ปัญหามันไปด้วยดีแล้วงานสำเร็จ ก็ ในห้องก็อาจจะคุยเยอะหน่อย แล้วก็ ไม่เป็นไร ก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะ ไปทางไหนก็แล้วแต่ ก็ สู้ๆทุกคนที่จะสอบ รักทุกคน
ไปมหาลัยแล้วอย่าลืมจ่ายเงินค่ากิจกรรมยากเหมือนจ่ายเงินค่าห้องนะ
ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะในตลอด 4 ปี 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน สนุกมาก ก็ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากแล้วก็มีประสบการณ์มากมายเกิดขึ้น ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีแล้วก็ ยังถึงวันก่อนที่จะมีให้กันอยู่นะคะบ๊ายบาย
ขอโทษที่เสียงดังใส่ค่ะ แล้วก็ขอโทษที่พูดไม่ดีค่ะ ขอโทษที่ชอบขี้วีนแต่ว่ากรุณาไปจ่ายค่ากิจกรรมกันหน่อยนะคะ ในมหาวิทยาลัยอย่าให้เขาทวงเยอะ
วันนี้ก็จะมาอัดคลิปบอกความรู้สึกที่ได้อยู่6/4มา 3 ปีนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็จะบอกว่าขอบคุณครูกิจกับครูไก่นะคะ ที่คอยดูแลพวกเรามาตลอด 3 ปี แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะมีบางครั้งที่ไม่ลงรอยกันหรือว่าไม่ถูกใจกันก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็จะบอกทุกคนว่ารักทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันมาตลอด 3 ปีนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนเจอ สภาพแวดล้อมในมหาลัยที่ปังๆ ดีๆ เลิศๆ นะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ก็ตลอดเวลา 3 ปีที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ
ไว้เจอกันนะ อุสอุสอุส
เราขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในเส้นทางที่เลือก ขอให้มีความสุขทุกๆวัน ขอให้ยิ้มเยอะๆ ขอให้ไม่ร้องไห้ ขอให้ โลกนี้ใจดีกับทุกคนเลยนะ เรา รู้สึกโชคดีมากที่ได้เจอทุกคนเลย ดีใจมากที่ได้เจอกันนะ รักทุกคนเลย ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว แค่รู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้เจอรู้สึกว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมห้องแต่เป็นครอบครัวเดียวกันเลย รักทุกคนรักมากๆ รักนะจุ๊บจุ๊บ รักที่สุดในโลกเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ บ๊ายบาย